รักแท้มีจริงไหมคะ เป็นคำถามที่คนถามทั้งชีวิตค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วรักไม่แท้แปลว่าอะไร <laughs>
<laughs> นั่นสิ นั่นสิคุณแม่บางคนคือเชื่อไหมคะว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความรักของผู้คนนะคะคุณแม่จนกระทั่งมีความคิดอันหนึ่งว่าบางทีการไม่รู้ว่ารักแท้มันมีหรือไม่มีอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะคะเพราะบางทีบางคู่รู้สึกว่าคนนี้เป็นรักแท้แต่เราดูแลเขาแค่ของตายอะคุณแม่
อืมฮึฮึ
โอ้ยคนนี้เขาไม่ทิ้งหนูหรอกเขาทนได้ทุกอย่างแหละแล้วเราก็วีนเหวี่ยงสารพัดนี่คือวิธีการดูแลรักแท้ของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อไปเลยว่ามันก็ไม่แท้หรอกเรามีเวลาอยู่แค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นสุดแท้แต่จะหมดอายุรักหรือหมดอายุไข
อืม
เราจะดูแลวันนี้อย่างเต็มที่
อืม
ที่สุดเพราะฉะนั้น เราเคยเห็นบางคู่ค่ะเขาไม่ได้รักกันในรูปร่างหน้าตา
อืม
บางคนภรรยาป่วย สามีเฝ้าดูแลจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายแห่งชีวิตแต่กว่าจะรู้มันมีรักแท้เขาก็ต้องใช้เวลากันไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงลมหายใจสุดท้ายเพราะฉะนั้นบางทีจะมีหรือไม่มีมันมีค่ะแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดกับเรา
อืม อืม
แต่ก็ช่างมันแค่เราดูแลรักที่มีให้เป็นรักที่ดีที่สุดแล้วหรือยังเท่านั้นเอง
คุณแม่อยากจะบอกว่าความรักจะแท้หรือไม่แท้มันคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
คุณอย่าคาดหวังว่าจะมีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่กรุณาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุดต่อปัจจุบันขณะกับความรักของคุณคือเคารพบุคคลที่คุณรักด้วยแล้วคุณก็จะเห็นว่าการที่คุณได้เคารพบุคคลที่คุณรักเขาเป็นอย่างที่เขาเป็นแต่ใจของเราเนี่ยเป็นสุขเพราะยอมรับเขาได้ก็จะได้ความรักที่คืนมาตามกฎแห่งกรรมเลยค่ะ คุณรักอย่างไรคุณก็ได้ผลแห่งความรักอย่างนั้นไม่ใช่คุณรักใครแล้วใครต้องรักคุณแต่คุณรักอย่างไร
<chuckles> อืม
คำว่าอย่างไรเนี่ยเป็นปัญญานะคะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขของความเห็นแก่ตัวคุณก็ได้ความสุขอย่างไม่มีความเห็นแก่ตัว สิ่งที่เราบอกว่าเป็นของแท้ บางทีมันก็มีจากตายนะคะไม่จากเป็นก็จากตายแต่ถ้าคุณมีความสุขที่จะรักใครสักคนหนึ่งอย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะแม้เขาจะจากตายความสุขที่ได้รักก็ยังอยู่เลยค่ะอย่างนี้เรียกว่ารักแท้หรือเปล่าคะ
อืม ก็จากตาย ค่ะคุณแม่เคยบอกอ้อยตอนหนึ่งตอนนั้นตอนจะแต่งงานนะคะคุณแม่พูดประโยคนี้แล้วก็ทำให้
อืม
ปฏิบัติมาทั้งชีวิตคุณแม่พูดว่าดูแลทุกวันอย่างเต็มที่ที่สุดนะลูก
ใช่
ให้รู้สึกเหมือนว่าถ้าวันพรุ่งนี้ เราไม่มีกันอยู่แล้วเราจะไม่เสียใจเลย
ใช่
นะคะ